พบพระสมัยพุทธกาล หลวงปู่ชอบออกธุดงค์กลางป่า พบพระพากุลเถระ ภิกษุสมัยพุทธกาลมาโปรดธรรม พร้อมขอให้หลวงปู่อย่าละการธุดงค์ หลังจากพ้นพรรษาที่ถ้ำดอกคำ หลวงปู่ชอบมีความตั้งใจว่า จะธุดงค์เข้าพม่าให้จงได้ แม้จะทราบว่า เส้นทางป่าเขาฝั่งพม่า เต็มไปด้วยความยากลำบาก และถูกทัดทานจากสหธรรมิกทั้งหลาย แต่ท้ายที่สุด หลวงปู่ชอบ จึงออกเดินธุดงค์เข้าเขตป่าพม่านานถึงสามปี ท่านเล่าว่า เมืองพม่านั้น มีมนต์เพรียก ให้ไปเยี่ยมให้ได้ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรขวางกั้น ก็ต้องไปให้ได้ ซึ่งเสียงเพรียกที่เรียกมานี้ ก็มาจากส่วนหนึ่งในอดีตชาติของท่าน ที่เคยอยู่ในพม่านั่นเอง หลวงปู่ชอบเดินธุดงค์ตามแนวป่าเขาในเขตแดนพม่า ตลอดเส้นทาง แทบจะไม่พบเจอผู้คนเท่าใดนัก ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่เทวดาที่มาฟังธรรมในยามค่ำคืน คราวใดที่ท่านปฏิบัติธรรม ไม่ว่าจะเดินจงกรม ทำสมาธิภาวนา หรือเจริญพุทธมนต์ กระแสแห่งธรรมเหล่านี้ ก็จะแผ่กระจายสะเทือนไปทั่วทั้งไตรภูมิ รับรู้ได้ถึงสวรรค์ชั้นฟ้า ในดินแดนที่เต็มไปด้วยมนต์ขลังแห่งนี้ ได้บังเกิดพระอรหันต์ อันเป็นธรรมสากฉา คือปุจฉา วิสัชนาอลือลั่น ระหว่างหลวงปู่ชอบ กับพระพากุลเถระ และพระมหากัสสปะเถระ สองพระอรหันต์ในสมัยพุทธกาล บทเพลงเสวนาธรรมในนิมิตนั้น เป็นบทจารึกธรรม ที่ถูกบันทึกถ่ายทอด ให้ลูกหลานชาวพุทธ เข้าใจหลักธรรมได้กระจ่างชัดเจนอีกครั้ง บทสนทนาธรรมแห่งพระอรหันต์เริ่มต้นขึ้น เมื่อหลวงปู่ชอบ เดินธุดงค์มาพักอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่ง และได้ทำบริขารชิ้นหนึ่งหายไปในช่วงกลางวัน ตามหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ จนเลิกล้มการค้นหา พอพลบค่ำ ท่านนั่งสมาธิเจริญภาวนา กระทั่งยามดึกสงัด ก็ปรากฏนิมิตแจ่มกระจ่าง ขณะดำรงอยู่ในองค์ภาวนา ในนิมิต มีพระอรหัตเถระ แสดงปาฏิหาริย์ลอยเหาะตรงมาอย่างถ้ำ และหยุดอยู่ที่หน้าหลวงปู่ชอบ ทราบได้ทันทีว่า มีนามว่าพระภากุละ รูปร่างสูงขาวสวยงาม พระอรหันต์ เข้ามาสอบถามว่า ท่านกำลังมองหาบริขารที่หายไป ในช่วงกลางวันใช่หรือไม่ พลางชี้มือไปแล้วก็บอกว่า อยู่ที่นั่น มิได้หาย ท่านลืมไว้ต่างหาก เช้าวันรุ่งขึ้น หลวงปู่ชอบ เดินไปอยู่ยังตำแหน่งที่พระพากุละบอก ซึ่งก็เห็นบริขารอยู่ตรงนั้นจริงๆ สร้างความแปลกใจเป็นอย่างมาก ในคืนวันนั้นเอง ทันทีที่หลวงปู่ชอบเข้าสมาธิ ก็เกิดนิมิตกระจ่างใส ดังจันเพ็ญ ในนิมิตเห็นพระพากุละ เหาะมาเยี่ยมเยียนท่านอีกครั้ง พระอรหันต์ได้สรรเสริญว่า ท่านเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ สมเป็นพุทธทายาทของอริยวงศ์ จากนั้น จึงได้แสดงธรรมแก่ท่าน โดยเน้นข้อธุดงควัตร โดยมีข้อความดังต่อไปนี้ จงพยายามรักษาธุดงค์ไว้ให้มั่น อย่าให้เสื่อมร่วงโรยไปเสีย ธุดงควัตรเสื่อมเท่ากับศาสนาเสื่อม แม้คัมภีร์ธรรมทั้งหลายยังมีอยู่ ก็ไม่อาจส่งคุณค่าแก่ผู้ที่สนใจเท่าที่ควร ธุดงควัตรเป็นธรรมขั้นสูงมาก ผู้รักษาธุดงค์ได้ ต้องเป็นผู้มีจิตใจสูง ท่านควรทราบว่า อริยเจ้าทุกประเภท ไปจากธุดงควัตรนี้ทั้งนั้น เพราะธุดงค์เป็นธรรมเครื่องทำลายกิเลสได้ทุกประเภท ธุดงควัตรจึงเป็นทางเดินเพื่ออริยธรรม อริยบุคคล คนไม่มีธุดงควัตรคือคนวัดร้าง เช่นเดียวกับบ้านร้าง เมืองร้าง อะไรก็ตาม ถ้าลงได้ร้างแล้ว ไม่เป็นสิ่งที่พึงปรารถนาเลย ท่านจึงรักษาธุดงควัตรอันเป็นเครื่องทำลายกิเลสไว้ให้ดีและมั่นคง อย่าให้เป็นพระวัดล้าง เพราะจะเป็นทางรั่วไหลแตกซึม แห่งมรรคผลนิพพานที่ควรจะได้ถึง พระพุทธเจ้าและพระสาวกทั้งหลาย บรรดาที่เลิศแล้ว ล้วนแต่รักษาธุดงควัตรกันทั้งนั้น ใครประมาทธุดงค์ว่าไม่สำคัญ ผู้นั้นคือผู้หมดสาระสำคัญในตัวเอง ท่านจงรักษาความสำคัญของตนไว้ด้วยธุดงควัตร ผู้ที่มีธุดงควัตรเป็นผู้มีอำนาจ ทั้งภายนอกภายใน อย่างลึกลับจับใจที่บอกใครไม่ได้ เป็นผู้เด่นในวงถวยเทพ ชาวไตรภพทั้งหลาย มนุษย์และเทวดาทุกชั้นภูมิ รบรักผู้มีธุดงควัตรประจำตัวอยู่ และไปที่ไหนก็ไม่เป็นภัยแก่ตัวเองและผู้อื่น มีแต่ความเย็นฉ่ำภายใน ทั้งกลางวันและกลางคืน ธุดงควัตรเป็นหลักธรรมลึกลับ ยากที่จะมองเห็นความสำคัญ ทั้งที่ธุดงควัตรเป็นธรรมสำคัญในศาสนาดั้งเดิม ธุดงควัตรเป็นหลักใหญ่แห่งพระศาสนา ผู้ที่มีธุดงควัตรประจำตัว คือผู้รู้ความสำคัญของตัว และรักษาถูกจุดแห่งความสำคัญได้ดี เป็นที่น่าชมเชยอย่างถึงใจ ผู้ที่มีธุดงควัตรดี เป็นผู้มีจิตใจเมตตาอ่อนโยนในสัตว์ทั้งหลาย ถ้ายังมีผู้ปฏิบัติธุดงควัตรอยู่ตราบใด ศาสนา ก็ยังทรงออกทรงผลอยู่ตราบนั้น เพราะธุดงค์ เป็นทางที่ไหลมาแห่งมรรค และผลทุกชั้น ไม่มีสถานที่ กาลเวลา หรือสิ่งใดๆ มาเป็นอุปสรรคกีดขวางทางเดินเพื่อมรรคผลนิพพานได้ ถ้าธุดงควัตรยังเป็นไปอยู่กับผู้ที่ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ท่านจงจดจำให้ถึงใจ คิดไตร่ตรองให้ถึงธรรม ถือธุดงควัตรดังกล่าวมา อยู่ที่ใด ที่ใดจะชุ่มเย็น อยู่กับตัวท่านเอง ธุดงควัตรนี่แล คือบ่อกเกิดแห่งธรรมทั้งหลาย ดังนี้ ในนิมิตนั้น หลังจากพระภากุละ แสดงธรรมเทศนาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่านก็ได้จากไป แต่ถึงแม้พระอรหัตเถระจะจากไปแล้ว ข้อธรรมที่ท่านแสดงไว้ ก็ยังจารึกอยู่ในใจไม่รู้ลืม หลวงปู่ชอบ นำข้อธรรมที่เต็มไปด้วยความนุ่มลึก มาพิจารณา และรู้สึกว่า การดำเนินของเรา คงไม่เป็นโมฆะ ในวงพระศาสนา มิฉะนั้น พระอรหันต์องค์วิเศษ คงไม่หอมมาโปรดเมตตาให้เสียเวลา คิดได้ดังนี้ก็รู้สึกมีกำลังใจ เร่งความเพียรภาวนาอย่างเต็มที่